ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้ก็ถึงช่วงที่หลายคนน่าจะรอคอยแล้วกับการโชว์ทักษะการขับขี่กับทั้งสองท่าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณฟิล์มนะคะ แล้วก็คุณมุกมุกลดานั่นเองนะคะ ก็วันนี้จะมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวได้มาพูดคุยกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าในลำดับต่อไป
พี่ๆถ่ายภาพได้เลยนะคะในช่วงนี้
อันนี้จะเป็นช็อตแรกนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้เวลาถ่ายภาพนะคะ2 ชั่วโมงด้วยกัน
ไลค์กันสักนิดนึงค่ะยกนิ้วกดไลค์กันหน่อยนะคะ โอเค ได้ภาพกันครบทุกท่านไหมคะ ได้ไหมได้ไหม
ถ่ายภาพร่วมกันได้
พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้ภาพยกมือบอกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวนะคะ
เย้
เนี่ยครับสังเกตว่าการจัดร่างกายของผู้ขับขี่เนี่ยอันนี้ก็คือ hang on นั่นเองคือเวลาเขาเร่งเขาจะโน้มร่างกายเนี่ยออกนะครับโน้มไปข้างหน้าเนื่องจากว่ารถเนี่ยมีแรงกระชาก โอเคครับสำหรับลำดับ
ตอนนี้เรามี คนดูแลพิเศษมานะครับ ก็หมายถึงว่าในเรื่องของระบบ traction control ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือมัน จะมาบอกเฉยๆว่าพื้น track เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ที่สามารถขับขี่หรือว่าต้องการคำแนะนำอะไรสามารถถามผมทั้งสองคนได้นะครับ ในการขับขี่ทักษะต่างๆนะครับผม
เซนเซอร์ที่เรียกว่า gyro นะฮะแค่เอียงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าองศาของคุณเอียงรถเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็
ก็ที่สนามช้าง ใช่ใช่แข่งในไทยค่ะ และแข่งไทยด้วยกันนี่แหละค่ะก็มีต่างชาติก็มาร่วม
เป็น
ส่งแต่เราร้องเลย
เพราะว่าตอนนี้มันคือปีศาจที่คุณสามารถควบคุมมันได้นะครับ มันต้องการความเร็วความแรงนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร้าใจนะครับหมื่นรอบนะฮะ
ถูกต้องครับ การออกตัวไม่มองหลังไม่หักคะแนนนะครับครับ แต่ว่าถ้าใครลูกศิษย์ Honda Safety Riding นะฮะก็ ออกตัวหันมองหลังด้วย
ตอนนี้ต้องปรึกษาก็จะ
ระหว่างที่เราเดินเนี่ยก็พยายามอย่าเดินตัดลายสนามนะครับพยายามจินตนาการไปด้วยเดินแล้วเปิดลายไหนเวลาเราเข้าเนี่ยเราต้องชิดซ้ายเราต้องยกคันเร่งตรงไหนพี่หลับตาแล้วจินตนาการไปเลย นะครับ อาจจะต้องทำท่าแบบลองขี่ด้วยเฮ้ยตรงนี้เราเตะเกียร์หนึ่งนะตรงนี้เตะเกียร์สองนะตรงนี้ต้อง lean นะดูฮะ จานหลุยเนี่ยมียกมือครับ พยายามจินตนาการนะครับเดินตามทางคือทางที่เราเดินตอนนี้คือเส้นทางที่เราจะขับขี่ตอนแข่ง งอจังมากนะครับ เวลาเดินก็ไม่ควร
เนี่ย
ลุงหวยหรือเปล่าลุง
อ๋อลุงที่ขายบุหรี่ป่ะเนี่ย ชอบไลฟ์สดนะครับ
ขอสีช่องให้คุณหน่องด้วยครับ
โค้งเนี่ยผมเห็นคือมันเป็นลักษณะคือโค้งต่อเนื่องโค้งต่อเนื่องหมายถึงเราต้องทำความเร็วต่อเนื่องเหมือนกัน นะครับเราอย่าไปเบรกแล้วก็หยุดเร่งอย่างเงี้ยทำให้เราเสียจังหวะ นะครับถ้ามีคำถามหรืออะไรผมกับมุกนะครับ
ต่อเลยครับต่อได้เลยครับ ครับผม เบอร์3พร้อมไหมครับ ไปแล้ว ไหนเพื่อนใครเพื่อนใครขอเสียงเลยครับ โอ้โห อันนี้ขี่650หรือขี่750นะ อันนี้แรงเกิน650นะฮะดูจากการเซ็ตรถมาเนี่ยเดี๋ยวเซ็ตเครื่องเซ็ตโช้ค remap กล่องไฟ รู้สึกจะเป็นเครื่องดีเซลครับตัวนี้นะครับ torque มันจัดมากเลยอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่ เห็น torque จัดคิดว่าเครื่องดีเซล sector สุดท้ายครับทางตรงโอ้โห เอาอยู่ไหมครับไหลเข้าสวยงามไปแล้ว นี่ครับคุณ นี่ครับคุณตัวทีมหมายเลข31หมุนโค้งซ้ายไป หมายเลขทะเบียน9988นะครับโอ้โหคันเร่งหนักหน่วงนะ นอกจากคันเร่งหนักแล้วต้องเบรกให้อยู่เลยนะครับบางคนหนักแต่คันเร่งนะแต่เบรกไม่อยู่ฮะ โอ้ทักษะดีกันทุกคนเลยฮะเห็นแล้วชื่นใจครับคุณโจ เราขี่ไม่ได้ครับแบบนี้ขี่ไม่ทันแล้วฮะ โอ้โห เร็วอย่างเดียวไม่ได้นะโดนไปหนึ่งธงฮะไม่เป็นไรครับมาแก้ครับมาแก้เราก็กดเวลาแก้ไขไปครับดูเวลาที่ได้เบรกครับโอ้โห 38.25 ครับ โดนหนึ่งธงนะหนึ่งธง ด้านโน้นโดนอะไรครับโดนอะไร โดนฮะ สำหรับ คนต่อไปครับกองเชียร์ป๋าเอกกองเชียร์ป๋าเอกมีไหม โอ้โห กรรมการครับเล็งให้ดีครับเล็งให้ดี CB 650 R นะครับไม่ใช่ปัญหา โอ้ขี่พลิ้วมากครับไหลมาก พลิกซ้ายปึ๊บ สังเกตว่าเลข8เนี่ยเป็นจุดที่เสียคะแนนกันบ่อยนะครับพอครูฝึกโหนขวามาแล้วโอ้โห โดนไปหนึ่งนะโดนไปหนึ่ง เวลาได้ 38.33 นะครับหนึ่งธง อันนี้ ออกมาจากกาญจนบุรีฮะ ตี 3นะ ตี 3ปะยางอยู่ข้างทางนะกว่าจะมาถึงนะเที่ยงละโอ้โหดูการนี้ เห็นท่าทางการขี่ของ นักแข่งแต่ละคนนะทีไหนโอ้โหออกโค้งขวาแล้วต้องเสียการเล็กน้อย โยกขวาครับเบรกอยู่ไหมครับ โอ้โห 37.00 ครับโอ้โห เดี๋ยว มีธงไหมมีธงไหม ไม่มียกให้หน่อยยกให้หน่อยยกให้หน่อยยกมาธงหนึ่ง นี่อาคาโวิกสีบอลบวกไปอีก20ม้า แต่ว่าถ้าเปิดใต้เบาะอาจจะเร็วมากเลย โอ้โหเร็วมาก พลิกซ้ายครับ โยกขวาอีกทีหนึ่งเปิดคันเร่งนิดหน่อยนะ โดนไปหนึ่งธงนะต้องมาแก้ด้วยเวลาต้องมาแก้ด้วยเวลาหมดเวลาต้องเชยหน่อย เปิดคันเร่งมาแล้วเกียร์หนึ่งเบรกสอง โยกขวาเบรกครับ โอ้โห 37.61 นะ นอกจากรถเขาแรงนะครับเขายังมีสติ๊กเกอร์ที่ยึดด้วยครับ สติ๊กเกอร์นี่ถ้าไม่ตกนะ2-3ตัวนี่อาจจะ มาไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับโอ้โหเสียการนะยังแตะเบรกหลังดึงไว้ได้นะ ออกมาโค้งสุดท้ายแล้ว โหนโค้งเกียร์หนึ่งครับ โอ้โหหน้าเกียร์หนึ่งยาวๆโยกซ้ายขวาเบรกครับ โอ้โห 39.48
แบบนี้ไม่ได้
ชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะเรา โอเคถ่ายรูปเลยค่ะ และเดี๋ยวต่อไปจะเป็นกระเป๋าจะบอกว่ากระเป๋าเท่มากยินดีด้วยนะคะ
พี่สุชาติยังอยู่กับเรานะคะซึ่งกระเป๋าเดี๋ยวจะขออนุญาตจับทีละ1รางวัลนะ
ได้ ค่ะ1 ต่อ 1เลย โอเคถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
1 2 3 ยินดีด้วยค่ะ ถ่ายรูป1 2 3ขอบคุณค่ะ นะคะ1 2 3ดีใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะและเดี๋ยว อันดับหนึ่ง ได้แก่ แพ้แพ้แพ้ ขอบคุณสำหรับเสียงด้วยนะคะคุณนันทิวัฒน์วันธนาค่ะ คุณแม่น้ำตาเลยดีและแน่นอนสำหรับรางวัลชนะเลิศของเรานั่นก็คือ คุณวิษณุพิพัฒน์ มาแล้ว ชอบสีสัน นะคะสีสันที่สวยเลย เชิญค่ะพี่ถ่ายไหมคะ โอเค และในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านที่จะมามอบรางวัลนะคะให้แก่ผู้ชนะของเราค่ะขอเรียนเชิญคุณชุติมาเลิศฤทธิ์บูรณ์รองประธานกรรมการ Honda Big Wing ธนบุรีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ มอบของรางวัลนะคะก็โดยที่ของรางวัลของเราก็จะมีทั้งเงินรางวัลนะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 1,000 บาทนี่เลยพร้อมกับถ้วยรางวัลด้วย นี่ถ่ายภาพได้เลยนะคะคุณพี่ โอเคและสำหรับ Gymkhana Challenge 2021 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ และแน่นอนที่หนึ่งของเราสุดแสบ สุดแสบของเรานะคะรางวัลชนะเลิศรับไปเลย5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันได้เลยค่ะ เชิญเลยถ่ายภาพร่วมกันนะคะ แหม ก็เป็นนักบินของเรานะคะสำหรับ Gymkhana Challenge 2021 ในรุ่นของ Honda Big Wing แบบ Import นั่นเองค่ะ หมดแก้วไม่ใช่ นี่โอ้โห ที่หนึ่งของเรานี่เชียร์มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ในที่สุด
มองกล้องเลยพี่มองกล้องมองกล้อง โอเค
ของเราคุณสุพิชา เลิศฤทธกูลค่ะกรรมการบริหาร Honda Big Wing ธนบุรีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะด้วย
ขอเสียงปรบมือ ขอบคุณนะคะผู้บริหารของเรา
เลือกเอาเลย ลืมไปไม่มีวอล
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคทีละคนนะครับ
และนี่คือรองชนะเลิศอันดับ 2นะคะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า
ทีละคนนะครับ มองกล้องตรงกลางนะครับ
1,000 บาทค่ะ
โอเคนะครับ
และ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทพร้อมกับถ้วย
ผู้โชคดีของเรานะคะเมื่อสักครู่เพิ่งได้รับรางวัลไป
โอเคโอเคครับโอเค
จากคุณสุชาติเมื่อสักครู่นี้เอง แหมวันนี้ได้ทั้งถ้วยรางวัลและทั้งเงินรางวัลแล้วก็ยังได้รางวัลน้องที่สองด้วย ยินดีด้วยนะคะ และแน่นอนรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัลกัน 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนั่นเองขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ ยินดีด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา
เอาผู้ใหญ่เข้าเลยครับผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่เข้ามาเลย
หากในโอกาสนี้ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญค่ะ
นะคะ
แฟนคลับ20%
แล้วเดี๋ยวหลังปุ๋ยหลังจากนี้ผู้ใหญ่อยู่ก่อนนะผู้ใหญ่อยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอานักกีฬาเข้ามาโปะ โอเคมองตรงกลางเลยครับ ขออนุญาตกดไว้เลยนะครับ
มองกล้องนะคะ1 2 3
นิ้วกดไว้เลยนะครับ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้ก่อนนะครับ
พี่คะขอให้กำลังใจแต่ตอนถือกระเป๋านิ่งก็ยังได้นะคะ เย็นหน่อยพี่เย็นหน่อยพี่ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ให้ความสนุกสนานกับพวกเรา
สนุกแบบนี้กันใหม่เนาะ
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านถ่ายรูปกันให้สนุกสนานหลังจากนั้นก็กลับบ้านกันโดยปลอดภัย